บุฟเฟ่สุกี้ยากี้สไตล์คันไซแท้ๆ อยู่ๆสองทุ่มวันนี้ก็มีคนชวนบอกว่า
ไปกินกะเทยชาบูกัน
เราก็นั่งนึกฮะที่ไหนอะมาถึงหน้าร้านแล้วก็แบบอ๋ออันนี้นี่เองเดินผ่านหลายรอบมาก วันนี้ลองเป็นแพ็คเริ่มต้น หกเก้าเก้า เป็นร้านสุกี้ยากี้เนี่ยจะมีพนักงานมาทำให้จากการใส่มันหมู ใส่น้ำตาลไอซิ่งด้วยนะ ต่อด้วยเนื้อหนึ่งชิ้นพอมันออกมา ก็จะใส่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำซุปเพิ่มพนักงานก็จะอธิบายวิธีการกินให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดต่อด้วยเห็ดแล้วก็ผักเส้นมันญี่ปุ่นอันนี้ก็อร่อยแบบ original เนี่ยต้องกินกับไข่นะคะ จริงตัวเมนูเขามีหลากหลายมากเลยค่ะ สภาพคือหัวฟูสุดเนื้อวัวซาชิมิซูชิกินดึกแบบนี้ก็เลยเน้นแต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวก็คือข้าวผัดมันเนื้อของแซลมอนรอบที่ไปไม่ค่อยหวานฉ่ำเท่าไหร่นะแบบตัวแรกบางสดชื่นมากอันนี้ชอบที่สุดเลยค่ะเบิ้ลมาสองเนื้อวัวจะมีสามแบบส่วนหมูก็มีสามแบบเหมือนกันมาอย่างละหนึ่งนอกสันคอแล้วก็สามชั้นต้มจนมันเยอะเกินไปก็มีที่ตักให้ด้วยนะคะด้วยกุ้งหวานทอดดีไม่อมน้ำมันด้วยของหวานตัวกิ้งชอบรสนมมากกว่าอันนี้